ไปค่ะ ไปดูหมู่บ้านในเมืองนอกกันค่ะ
ก่อนจะไปชมคลิป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กุ้งจะเอามาอัปเดต ให้ได้ชมกันเป็นประจำด้วยนะคะ
เมียฝรั่งเมมโมรี่สวัสดีค่ะ วันนี้กุ้งพาลูกมาเดินเล่นนะคะ เดี๋ยววันนี้กุ้งจะพามาเดินชมหมู่บ้านนะคะ ของประเทศเยอรมันเนาะในแถบที่กุ้งอยู่นะคะ
กล้องจะสั่นๆหน่อยนะคะ เพราะว่าต้องเข็นรถตัวเล็กไปด้วย แล้วก็ถ่ายไปด้วยนะคะ มือหนึ่งถ่าย มือหนึ่งเข็นรถน้องเนาะ วันนี้พาน้องมาเดินเล่นค่ะ เพราะอากาศดีเนาะ ก็เลยถือโอกาสที่จะถ่ายคลิป เอามาให้เพื่อนๆได้ชมด้วยค่ะว่าหมู่บ้านในแถบยุโรปในเมืองนอกเนี่ยเป็นหน้าตายังไงนะคะ เมืองที่กุ้งอยู่เนี่ยบางหลังก็ตกแต่ง บางหลังก็ไม่ตกแต่งอะไรเลยนะคะ บ้านแถบที่กุ้งอยู่เนี่ยราคา ห้าแสน อัพเลยนะคะ เพราะว่าเมืองที่กุ้งอยู่มันไม่ไกลจากแฟรงก์เฟิร์ตเท่าไหร่นะคะ ห่างแค่ สิบห้า นาที ส่วนบ้านเพื่อนกุ้งเนี่ยเขาอยู่ในต่างจังหวัดแล้วก็อยู่ในเมืองเล็กๆนะคะ ราคาแค่แสนกว่าเอง แต่จริงๆอ่ะมันก็เป็นทาวน์เฮาส์เนาะ มันไม่ได้เป็นบ้านเดี่ยวอะไร แต่มันก็มีเอ่อการ์เด้นมีอะไรนะคะ ก็เป็นบ้านนั่นแหละ เป็นบ้านมือสอง แต่แถวเนี้ยขนาดบ้านมือสองก็ยัง ห้าแสน อัพนะคะ ก็อย่างที่ว่านั่นแหละ มันก็คล้ายๆกับบ้านเรา คือมันต้องดูสถานที่ด้วยว่า อยู่เมืองไหน อยู่ใกล้แหล่งเจริญหรือเปล่า เจริญมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยว่า อ่า ขนาดใหญ่แค่ไหนด้วยนะคะ ก็อย่างที่บอกแหละค่ะ ยิ่งบ้านหลังใหญ่ก็ยิ่งแพง ยิ่งตกแต่งเยอะก็ยิ่งแพงเนาะ มีคอมเมนต์ถามกุ้งว่า ถ้าใครมีบ้านเดี่ยวถือว่ารวยไหมคะ ตอบนะคะ กุ้งไม่รู้ว่าต้องบ้านหลังใหญ่แค่ไหนถึงจะเรียกว่ารวย ต้องเป็นคฤหาสน์เลยหรือเปล่า กุ้งคิดว่า อ่า มันต้องดูแหล่งด้วยว่าตรงนั้นใกล้สนามบินไหม ใกล้ แหล่งท่องเที่ยวไหม คือมันดูหลายๆปัจจัยคล้ายๆกับ บ้านในกรุงเทพ กุ้งคิดว่าประมาณนั้นนะ แน่นอนถ้าในกรุงเทพมันก็แพงใช่ไหม ยิ่งอยู่ใน ใจกลางเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าชานเมืองมันก็ถูกมาหน่อย มันก็ขึ้นอยู่หลายๆปัจจัยอะเนาะ สรุปแล้วนะคะ เขารวยไม่รวยมันก็ขึ้นอยู่หลายปัจจัยค่ะ ว่าเขาทำงานอะไร บางทีเป็นเจ้าของกิจการ ก็ใช่ว่าจะรวยกันทุกคนนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของบริษัทก็ต้องดูด้วยว่าเล็กใหญ่แค่ไหน มีลูกน้องกี่คน มัน มันตอบไม่ถูกจริงๆค่ะ กุ้งยังไม่รู้เลยว่า ต้องมีบริษัทใหญ่โตแค่ไหนถึงจะเรียกว่ารวยนะคะ ค่ะ วันนี้กุ้งก็พามาชมการตกแต่งบ้านของฝรั่งอะเนาะ ว่าแต่ละหลังเขาตกแต่งยังไง รูปทรงบ้านในเมืองนอกเป็นแบบไหนนะคะ ยิ่งเขาตกแต่งด้วยดอกไม้ที่แปลกหูแปลกตาจากแตกต่างจากบ้านเรา โดยสิ้นเชิงเลยค่ะ ทั้งการวางตำแหน่งประตูหน้าต่างที่แน่ๆบ้านของเขาเนี่ย ไม่มีโจรขโมยนะคะ มีก็มีน้อยมากๆเลย เขาอยู่กันแบบสงบสุข ไม่ยุ่งเกี่ยวกันเนาะ ต่างคนต่างอยู่ แล้วก็มีระเบียบสะอาด มากๆเลยค่ะ ค่ะ หวังว่าคลิปนี้ ทุกคนจะชอบนะคะ ที่กุ้งเอามาฝากกันในวันนี้ ชอบไม่ชอบยังไง อย่าลืมคอมเมนต์บอกกุ้งด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆเข้ามาเนาะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามกัน สวัสดีค่ะ